สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีสบายดีพี่น้องปองป่ายเบิร์ดสุขุสุขคนพี่น้องจ๋า บรรยากาศช่วงบ่ายช่วงค่ำๆพี่น้องแดดแดดโพดโพ ว่าฝนสิตกก็บ่ตก ลมหึมๆมาบัดหายเบิดแล้ว ฮ้อนฮ้อนมาหลายมื้อแล้ว ทั้งแดดทั้งฮ้อน ฮ้อนอ้าวฝนบ่ตก ก็เลยสิเข้าบ้าน สิเข้าไปหาอันกินน้ำเย็นๆร้านสาวแสง บ่ฮู้ว่าเพิ่นปิดร้านหรือยังเนาะตอนนี้ห้าโมง ขนาดห้าโมงยังแดดส่ำนี้พี่น้อง จากนาเข้ามาบ้านก็เป็นกิโลพุ่นล่ะเนี่ย ทุ่งนา เขามาแต่ไสกันคือแซวๆ อันนี้จะเป็นหมู่บ้านบ่อหมี เนาะ บ้านบ่อหมีก็ร้านค้ามีอยู่ร้านเดียวแหล้วพี่น้องนี่ ร้านนั้น น้าสาวบ่าวเจเพิ่น ขายก๋วยเตี๋ยวขายของชำพร้อม ร้านที่สองก็จะเป็นร้านสาวแสง สาวแสงก็ส่วนใหญ่ขายแต่น้ำ กับขนมเล็กๆน้อยๆ ปิดร้านหรือยังวันนี้ เอ้ยเอ้ยเอ้ยทางก็เป็นหลุมเป็นบ่อ นี่ เว้นแล้วปิดแล้วบ่ทำ
ยัง
เนี่ยแล้วปิดแล้วนี่แล้วเก็บแล้ว อีหอม เอาสิปิดห้านที่แซง
โอ้ยรวยแล้วค่ะพ่อเลยนะ
เอา มาจะได้ก็ปิดห้านยามนั่น โอ้ยปิดห้านอีกแล้ว
กินขนม
บายดี เฮ็ดให้แม่
เฮ็ดอะไรคะ
ปิดแล้ว
กำลังกิน
เก็บแล้ว
กินไหมจ้อย
สิไปใส่มื้อนี้
สีลงไปเอาโกโก้
ไปซื้อของอีกแล้ว
โกโก้เบิร์ดเอาบางอย่างพอดี โอ้มือนะเออร้อยพาไปเมามา
นี่ ของขายเพิ่น
เออร้อยพาไปเมามาเบิดหาพัน
อันละห้าบาท
เอา
เลกระป๋องก็มี
เมาทุกอย่าง
มาม่า
กิโล
ถุงละยี่สิบห้าบาท นี่ เอาปิดแล้วสรุปปิดแล้ว
ยัง
อ๋อส่งให้แหน่
เป่าสั่งได้
สั่งหยังทำ
มามาอย่างเร็วๆด่วนหนึ่งสองสาม
ชาเขียว
ห่วย
เอาแจ้งว่าสิเอามะพร้าวปั่นเพราะคือชาเขียว ฮะ
ปั่นไปได้ผมถังนะ
ฮะ
ยังก็
ล้างถังแล้วบ่อยากปั่น
น้ำเขา
ตายเลย
ยังบ่ตาย
นางเก็บแล้วท่านผู้ชม
ปั้นบ่ได้
มันแดดซื่อๆได้เดี๋ยวมันก็หาโมงแล้ว
แท้จริงนะมันหาโมงหาหาโมงแล้วพี่น้อง นางจะไปซื้อของอีกแล้ว
ไปซื้อบัตรเติมเงิน
เอาสร้างหยางชาเขียว สรุปปั่นบ่ได้บ่นี่
โอ้
นางล้างเครื่องปั่นแล้ว
ได้อยู่
เฮ้ยครับ เขาหูทัน
เอาหยังถ้าทำแล้วปั่นได้แล้ววะ
เร็วๆได้
เร็วๆแล้วสิไปซื้อของอีกแล้ว
บ่อยากไปค่ำขน่อยย่าน
ปั้นได้
พี่น้องแต่ว่าหาโมงก็กลัวสิเก็บแล้วก็หาโมงกว่าก็สิไปซื้อของมากับมืดเด้
บ่อยากไปค่ำ
มีวุ่นอยู่
อ้ายมีวุ่นแต่ว่าไข่มุกบ่
สร้างหยังปั่นเดี๋ยวนี้
มะพร้าว
มะพร้าวปั่น ขอโยเกิร์ตเด้อ
มีโยเกิร์ตเพราะ
ปั่น โยเกิร์ต
มีรสโยเกิร์ต
เอายก
นางเก็บอะไรพี่น้อง
เอาโยเกิร์ตสตรอเบอรี่
นางกำลังเก็บ ถ้าซาจักห้านาทีก็คือสิเพนปิดร้านแล้วทำ
ท่านก็มาได้ส่งหน้าเมื่อกี้นี่มีลูกค้า ค้าประจำเพิ่นสั่งเพิ่นไปเลี้ยงงัวทงพุ่น
วุ่น
กินยังทำนะ สรุปเอายังทำ มะพร้าวปั่น
เราบ่เคยเห็นตัวโยเกิร์ต
ยายมาแล้วมาแต่งานแล้ว
มาละ
อยู่บ้านบ่
แม่
เรียบร้อยแล้วอีหยังทำนี่นะ
ข้าวปั้นสบายดีป้าลุง
ซีมมึงดูแซ่บบ่เพิ่นบอกว่ามื้อนั้นซีมน้ำข่อยแล้วเพิ่นว่ามันแซ่บ บาดนี้สิสั่งมะพร้าวปั่นเพิ่นว่า
เจ้าเอา
โยเกิร์ต
อืม
โยเกิร์ตลิ้นจี่เนาะ
มันมัน
มันเข้ากันอยู่
เขาวันวันๆสมๆ
แม่นบ่
<laughs>
อย่ามาเปลี่ยนแปลงเมนูข่อย
เพราะโยเกิร์ตเป็นขวดแล้วมันเบิดแล้ว ยังแต่โยเกิร์ตเป็นอัน
บ่ โอ้มันสิเข้ากันบ่ซั่นน่ะ อืม
นี่แต่โยเกิร์ต
โยเกิร์ตกระป๋อง
เป็นจั่งใดมื้อนี้ได้ขายดีแฮงบ่แสง
มันนี่ขายดีเพราะว่าเขาเจ้ามีงาน
สาเหตุที่นางได้ขายดีมื้อนี้นะ มีงานแจกข้าวเขาเจ้าอยู่นี่แหละบ้านใต้
แค่แห้งไข่ดีครับ
เนาะ และอากาศบวกกับอากาศมันร้อน เพิ่นก็เลยได้ขายดี สิปิดร้านไปซื้อของอีกแล้วโกโก้เพิ่นเบิด
โกโก้กับพงกาแฟ สรุปจะเอาเอาอย่าง
เอาหยังแหละ ใส่หยังก็ใส่ไปโลด
โยเกิร์ตบอก
อันแบบขวดเบิดว่าซั่น
อืม สิเศร้าเอามาแล้ว
เอา
บ่ค่อยได้ขาย
เอาเขา เขาบ่คะเขาบ่ค่อยกิน
แม่นขายดีโอ้เมนูยอดฮิตน่ะมีสตรอเบอรี่ปั่นป้าขายดีแฮง
แต่ข้อยเพิ่นมักเด้ เอาอันเมนูอันที่ขายดีสุดในร้านเจ้ามีเมนูหยังแหน่
ปั่นน่ะสตรอเบอรี่ปั่น
สตรอเบอรี่ปั่น
ปั่นวิปครีมปั่น แต่น้ำส้มมันจะเป็นชาเขียวกับชานม
อืม
เฮามักชาไทย
นั่นแหละชาไทยนั่นแหละ
นางเฮ็ดให้ได้เบิดพี่น้อง เมื่อก่อนน่ะน้องทำสั่งอันอิหยังนะ
มันส้มๆ
นมสดปีโป้ซั่นบ่หึปีโป้ปั่นจะบ่ทำจะว่าตะกี้เจ้ากินนะเมนูใดก็สามารถเฮ็ดได้เบิดล่ะพี่น้อง บางคนก็สั่งอันกาแฟปั่นก็ยังมีเนาะแสง
แม่น
หลายคนอยู่เด้
ชาบักนาวปั่นปกติก็บ่ขายปั่น
เออ ปกติสิมีแต่ส่งแต่มีคนสั่งอ่ากาแฟปั่นชามะนาวปั่นก็มีได้เฮ็ดได้พี่น้อง โกโก้ปั่นโอวัลตินปั่นสิปั่นหรือชงมันก็เฮ็ดได้เบิดทั้งนั้นแหละแล้วแต่ขึ้นอยู่กับผู้มักผู้กิน
บางคนก็บอกว่ากาแฟผสมชา
เนาะ
ชาหยัง
อ้าวลิ้นจี่
เฉาก๊วยนมสดนางก็มีแล้วแต่
หอม
บ่ค่อยมักกลิ่นมันหอมหั้นแหล้ว ปั่นยี่สิบห้าจ่ายเองหรือทำมื้อนี้
อืม
เอาสองแก้วก็ห้าสิบบาทท่านผู้ชมนี่ถามว่าแก้วน้อยแก้วใหญ่
เกี่ยวใหญ่ดิ เกี่ยวใหญ่
อืม
ของเฮาจนกะสิกลายเป็นสตรอเบอรี่ปั่นของเฮานะ
นี่จนสวด
เขาบอกว่าสั่งปั่นนะมันคุ้มแฮง
นี่
ซิมค่ะ
ตะกี้เอาเข้ามาน่ะบ่ได้เคยสั่งชาไทยปั่น นี่คือสตรอเบอรี่ปั่น
จะรู้มันแซ่บที่ทำข้าวปั่นอันนี้จะเป็นโยเกิร์ต โยเกิร์ตอ่าลิ้นจี่เห็นบ่นี่พอมันหอมลิ้นจี่มันสามารถผสมได้พี่น้องเนาะมันจะเป็นโยเกิร์ตลิ้นจี่เพื่อใส่ผสมอ่ะขอเจอขอซีม ลิ้นจี่แล้วมันจะเป็นหอมอ่าลิ้นจี่นะซีมเบิ่งรสชาติ
ส้มๆกินบักลิ้นจี้นำ
หวานหวาน
แล้วแต่ผู้มักพี่น้อง เนาะ บางคนก็สิมักรสชาติออกเปรี้ยวๆ แต่ว่าสตรอเบอรี่นมสดนี่ว่า เคยชิมแล้ว มันก็แซ่บอยู่แต่ว่ากินไปกินมามันอยากเลี่ยนๆมันออกเลี่ยนๆแบบจักจั่งใดมัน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 บ่ค่อยเข้ากันเขาว่า
ออกเรียน
หยุดมือ
แต่ว่านางว่าเขาว่าได้ขายดี
เด็กน้อยมักกิน
เลียดเลย
ร้อนพี่น้องสาเหตุที่เข้ามาอากาศร้อน โพดโพ อากาศร้อนตอนแรกเราว่าฝนสิตกเนาะ
แม่น
ลมอื่นๆมืดมาเพราะว่า
เขาบอกว่าอยู่อัน
หายไปเบิด
ลุ่มโรงงานไปนะฝนตกเดะทางบ้านนาคำนะ
อืม
ตอนมันมืดๆมาน่ะเดะ
มันมืดช่วง ช่วงเที่ยงพอดีพี่น้องมืดแล้วก็ลมหึ่มหึ่มมา
เราจนเก็บเต็นท์เราย้านบ่ทันบัดนั้นพัดว่าหาย
มันแล้วมันหายไปเบิด ว่าฝนสิตกหนักอยู่ ชื่นใจ มีคนบอกว่า บ่เห็นหน้าสาวแสงแหละนอนบ่หลับเนาะก็เลยเข้ามาพี่น้อง เนาะมีคนบอกว่าไปถ่ายสาวแสงให้เบิ่งแหน่ว่าซั่น
มีคนคิดฮอด
โอ้ย คันคิดฮอดลาวก็ มาซื้อน้ำซอยลาวแหน่เลาสิว่า
<laughs> มาอุดหนุนแหน่
มื้อนี้ก็ หนึ่ง ว่าสิพาอันคู่แฝดมาล่ะพี่น้องแต่บ่ว่าง ซีมอนน่ะไปเลี้ยงงัว พอใจไปใส่เบ็ดกบกับอันเบาแป๊บ เริ่มมาแต่กับน้องทำ มาอุดหนุนเพิ่นแหน่พี่น้องจ๋า แต่มื้อนี้นางได้ขายดีเนาะเพราะอากาศร้อนแถมยังมีงานอยู่ในบ้านนี่
แม่น เฮ็ดจน
งานแจกเขาเจ้าก็เลยนางได้ขายดี
ฮ้วย ขายดี
ทั้งทั้งขายพร้อมทั้งส่งพร้อม
ขายขายหน้าร้าน
นางบอกจนจ้างเขาไปส่งให้ว่าซั่น
จ้างไปส่ง สองสามมื้อได้เดะจ้าง
นางบ่มีเวลานางอยู่ผู้เดียวบ่จักสิขายบ่จักสิส่ง แต่ว่าส่งนี่จักแก้วจังไปส่งหรือว่ามีบวกราคาเพิ่มบ่หรือจั่งใด
บ่จะบวกเขาเจ้าสั่งหลายแบบสิบแก้วขึ้น
เออ ถ้าหาแก้วสิบแก้วนางไปพี่น้องแต่ว่า ต้องอยู่แถวละแวกหมู่บ้านเจ้าของ
แม่น
ถ้าไปหมู่บ้านไกลๆเนี่ยก็บ่ไป
บ่ไป
เฉพาะในบ้านตัวเองไปเวลายามดำนานางก็ไปส่งให้เนาะเขาเจ้าดำนาเขาเจ้ายาก เขาเจ้าสั่งหาแก้วสิบแก้วนางก็ไปส่ง
ถ้าหอบเกี่ยวข้าวแฮ่งสิได้ขายดี
แม่นถ้าช่วงอ่าช่วงช่วงดำนาช่วงเกี่ยวข้าวนี่ได้ขายดีเพราะอากาศมันร้อนถ้าหลังจากที่เกี่ยวข้าวแล้วไปบ่ได้ขายได้บาดนี้
หนาว
มันหนาวเพราะเข้าสู่ฤดูหนาวนี่มันทั้งหนาวทั้งลมพร้อมพี่น้องแล้วบัดแบบ ส่วนใหญ่ก็หนาวติดไปเลยฮอดพู้นแหละฮอด เดือนมีนาเมษาพู้นจั่งสิกลับมาร้อนบัดทีนี้บ้านเราเวลาหนาวมันบ่ได้หนาวซื่อเดะหนาวแบบลมแรงพร้อม ก็เลยบ่ค่อยได้ขายช่วงนั้นบางทีก็เปิดร้านก็ได้ขายมื้อละแก้วสองแก้วแต่ว่าสู้ยามนี้บ่ได้เนาะยามนี้น่ะมันแบบส่วนใหญ่อากาศร้อนมันบ่มีคำว่าอากาศหนาวแต่ว่าถึงว่าฝนสิตกแหน่อิหยังแหน่แต่ว่าก็ได้ขายพี่น้อง นี่อากาศร้อนๆบ้านเฮาก็ขายบ่แพงพี่น้องยี่สิบบาท ปั่นยี่สิบห้ามีเมนูอย่างที่สามสิบนะฮะ
นมสดเฉาก๊วยแล้วก็ปั่นอะโวคาโด ปั่นสตรอเบอรี่ โยเกิร์ต ก็แล้วแต่เขาเจ้าสั่งพิเศษเราก็บวกขึ้น
เออ
แบบเพิ่มนั้นเพิ่มนี้เราก็บวกไปตาม
บางคนบอกว่ามักไข่มุกหลายๆแบบว่าเออใส่ไข่มุกหลายๆค่อยแน่ เพิ่มห้าบาทจังซี่นะ
แม่นบวกห้าบวกสิบก็
นางก็บวกขึ้นไปอีกพี่น้อง
แม่น
แล้วแต่คล้ายๆคือสั่งก๋วยเตี๋ยวพิเศษนี่แหละ
<laughs>
ธรรมดาสามสิบพิเศษสามห้าหรือสี่สิบเออเขาก็ใส่ลูกชิ้นใส่หยังเพิ่มแล้วแต่ลูกค้า ลูกค้าบอกว่าอยากได้ห้าสิบเออก็เพิ่มให้เนาะอันนี้แล้วแต่ลูกค้าแบบว่าอยากได้ซ้ำได้ก็เอามันแสงเจ้าต้องไปหาแก้วแบบแบบ
สำหรับบ่
แก้วที่แบบเคยเป็นข้าวหั่นเด้แล้วแก้วยาวค่าศอกนี่น่ะ อันแบบนี้ทรงยาวแบบยาวๆอ่ะมีเด้เขาขายแบบว่ามันแบบบางคนที่มักแนวแบบแปลกๆหรือว่าแบบใหม่ๆแบบเว่อร์ๆแน่
มันบ่เกี่ยว
แม่นแม่นมักแนว
นะเออขายแก้วละห้าสิบจังซี่น่ะ เออ
มันเกี่ยวละร้อยบ่
บ่เห็นว่ามันมีที่เขาเจ้าโพสต์ขายน่ะเดี๋ยวเขาใส่ไข่มุกมุกจนว่าเต็มมันเด้
แต่ก็ใส่วิปครีมอันยาวๆแล้วบ่
เออเออแล้วแบบว่า ส่วนใหญ่คนซุมื้อนี่เขามักแบบแนวแปลกๆใหม่ๆเนาะพี่น้องแบบ
ใหม่ๆ
เออ มันแบบดูตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจนะ ถ้าแบบธรรมดาก็กลายเป็นธรรมดาไปเนาะ มันต้องแบบไอเดียของแม่ค้านะพี่น้อง
แม่นต้องหาแนวใหม่ๆมา
เนาะ การค้าของของแม่ค้ามันสิบ่คือกันเด้ บางคนก็สิคิดแบบแตกต่างกับคนอื่น เห็นบ่อันแก้วที่มันมีอันเครื่องอันขันเครื่องกลางนะ สามารถได้สองรสก็มี
เอาเห็นเห็น
เออ จะเป็นอ่าชาเขียวหรือชาไทยอ่ะสามารถกินได้ทั้งสองอย่างแบบ มันทรงเป็นอ่ะอันนี้ก็มีเด้
อยู่ในแก้วเดียวกันนะแบ่งครึ่ง
เออ มันอยู่ในแก้วเดียวกัน แต่ว่ามันอันแยกครึ่งน่ะ เนาะ เจ้าต้องหาแนวที่แบบมันแปลกๆข้างในเพื่อเด็กน้อยเขาสิ เขาเห็นมันแปลกเนาะเขาก็อยากลองแบบ เออ อยากโพสต์ลงเฟซลงอิหยังสินะเจ้าต้องไปหา หรือว่าสั่งพิเศษบ่เอาแก้วแบบ เอ่อยาวๆ เนาะครับถ้าจะได้ลองมาสั่งเบิ่ง
มันชุดเกี่ยวละร้อยบ่
โอ้ยอ่ะปกติเราขายแก้วอ่ายี่สิบเนาะแล้วก็สิขายแก้วละสะเอ่อแก้วละห้าสิบจังซี่เอาแบบยาวๆค่าศอกนั่นเด้เออหลอดดูดยาวๆเนาะมันต้องหาแนวแบบแปลกๆใหม่ๆพี่น้องคล้ายๆคือนางเฮ็ดนี่นางก็พยายามคิดหาหลายอย่างแบบ
อ้าวเราว่าสิเฮ็ดอันนั้นเด้
มีเมนูอิหยังใหม่ๆแปลกๆเห็นบ่แต่กี้บ่บ่เสากล้วยบ่มีนางก็สั่งเสากล้วยมาแต่เสา
เราว่าสิเอาอันนั้นมาเฮ็ดอยู่
นี่
ปั่นปังเย็นนั่นเด้
หึ
จอกละสามสิบบาทอะ
ปั่นหยังนะ
ปั่นปังเย็นที่อ่าแบบว่าเราปั่นน้ำปั่นแล้วก็เอาขนมปังมาแล้วก็เอาอันซีเรียลมาโรยทางหน้านั่นเด้ เอาพวกอันเขาอิหยังมาตกแต่งกันนะเขาเจ้ามักกิน
อีกอย่างมื้ออื่นทำแล้วบอกว่ามื้ออื่นมีโปรโมชั่นพิเศษว่าซั่นว่า เดี๋ยวมื้ออื่นมาใหม่นะทำ
จะบืน
โปรโมชั่นยังนะแสง
โปรโมชันเอ่อสิเฮ็ดเฉาก๊วย จากจอกละสามสิบบาทเราสิลดลงมาจอกละยี่สิบบาทเนาะ
นางสิขาย
มีมื้อเดียวแล้วก็มีบ่หลายพร้อม
นางสิจัดโปรโมชั่น อ่าจากแก้วละสามสิบ
ลงเช้า
เฉาก๊วยยังนะ
เฉาก๊วยนมสด
เฉาก๊วยนมสดพี่น้อง ปกตินางขายแก้วละสามสิบสิแพงกว่าพวกนี้เนาะ
แม่น
ปกติยี่สิบยี่สิบห้า
อ๋ออยู่ลงไป
แต่สามสิบนางจะลดเหลือแก้วละยี่สิบบาทเวลาขายของกับมีโปรยังนางก็สิโพสต์ลงเฟซเขาเจ้าก็สิลังมาซื้อ อีกอย่างกะ วันนี้วันที่เท่าไหร่ล่ะ
สิบเจ็ดบ่สิบเจ็ดหรือสิบแปด
วัน ประมาณสิบแปด
ก็ใกล้ชอดเท่าสอง
ใกล้สิเปิดเทอมแล้วพี่น้อง นางก็สิเริ่มลงของหลายกว่าเก่าได้บาทนี่ปกติขนมกระปอกกระแปกนี่ เด็กน้อยเวลาเปิดเทอมเขาสิลงมาซื้อของนางซุมื้อซุมื้อ เปิดโรงเรียนแล้วเขาสิลงมาเนาะเด็กนักเรียนแต่ตอนนี้ยังปิดเทอมอยู่เดี๋ยวเปิดเทอม วันที่หนึ่งนี่แหละสิ้นเดือนนี่วันที่หนึ่งเริ่มเปิดเทอม นางก็สิได้ขายดีสำหรับขนมเด็กน้อยมักซื้อขนมเด้เพราะมันอันอันละบาทสองบาทก็มีเนาะอันละห้าบาทอันละสิบบาท
แม่น
มีให้เลือก แล้วแต่ มื้ออื่นก็เข้ามากินอีกเนาะทำ มากินอ่าเซาก๊วยนมสด
จองไว้เด้อ ต้องจองไว้เด้บ่จองเบิด
อ้าว
นี่ดอกที่สอง
<laughs> เพราะว่าสิเปิดให้เขาเจ้าจองไว้
แล้วแต่ผู้มักเนาะพี่น้องบางคนที่มักแบบ รสชาติที่มันออกเปรี้ยวหรือว่าออกหวานออกแบบ
แม่นบางคนหวานน้อยบางคนหวานหลาย
บางคนก็มีที่เขาบ่สั่งหวานเลย
แม่น
แต่เขาเน้นบอกว่ามัน ก็มี
บางคนก็บอกขมๆกาแฟ
ถ้าลูกค้าประจำที่เขาสั่งซุมื้อเขามากินซุมื้อของนางเด้ เขาสิเขานางสิฮู้เลยว่าเขากินแบบใดเนาะ เวลาเขามาซื้อปุ๊บเขาสั่งเนี่ยนางบ่ต้องถามเพราะว่าลูกค้าประจำเออเขาบอกว่าคือคือเก่าสิ
คือเก่าเขาสิบอกว่า <laughs> คือเก่า
พอลูกค้าแต่คนที่มากินซุมื้อซุมื้อก็คือซุมื้ออะ
เปิดตลาดมา
พี่น้อง ก็ถือว่าขายดีเด้ มื้อหนึ่ง นะก็ได้หลายแก้วอยู่ ได้จดไว้บ่มื้อนี้ ว่าขายได้จักแก้ว
ยังบ่ทันจดเพราะว่ามื้อไล่ยามมื้อแลงเทื่อเดียวนะ
เอา
ไล่บิลเทื่อเดียว
บ่ลืมบ่นึกว่ามาซื้อแล้วก็เออจดจดจด
บ่ลืม
บางทีเขามาสั่งทีละห้าแก้วสิบแก้วก็มี
อืม
สิจดแม่นหยังซะ
บ่มีอันเงืดไหลไอติ่มขนาดไอติ่ม เขายังมาสั่งใส่ถุงเมื่อกินอยู่บ้านโอ้ย
อ๋อ
มันก็เปื่อยเบิดตัวกว่าสิเมื่อฮอดบ้าน เนาะอันสั่งอันนี้ก็บ่แปลก ถ้าสั่งหลายนางจังส่งเด้อพี่น้องสั่งแก้วเดียวนางบ่ส่งเออ
แถวใกล้นี่นี่ข้างเรือนนี่ก็ไปอยู่ คันแก้วเดียวต้องบอกว่าเอาขนมบ่ <laughs> คันซั้นบ่ไปเดะ บ่ซื้อขนมเขาเจ้าก็เอาขนมแล้วก็ไปส่ง
ทำ
<laughs>
เวลาเฮาเข้ามาแต่ละเทื่อมาซื้อน้ำของนาง ถ้ามันเหลือห้าบาทสิบบาทนางบ่ทอนเอออันนี้สิพูดเรื่องจริง
<laughs>
นางไม่ทอน นางบอกว่าเอาขนมไหมเอาตัวนี้ไหมห้าบาทเอาตัวนี้ไหมสิบบาท
เอาเท่าไรเขาเจ้าก็เอาเดะ
นางบ่ทอน
<laughs>
<laughs> เทคนิคของการขายเนี่ยค่ะแล้วพี่น้อง มันก็มีเทคนิคอยู่แล้วแต่ละคนบ่คือกันเวลาเวลาไปซื้อของอ่ะ มันเหลืออยู่เงินห้าบาทสิบบาทเขาจะว่าบ่มีเงินทอนเอาอันนั้นดีบ่ดีบ่
<laughs>
บางคนก็ซื้อเด้ อืม คล้ายๆคือเขาเซเว่นนั่นแหละ ขนมจีบซาลาเปาเพิ่มไหมคะ
<chuckles>
บ่บ่อยาก ก็จะได้ออกหน้าเลยพี่น้อง เขามากินน้ำมันซื้อฮ้อนฮ้อน
มันอ้าวเนาะ
หัวก็สิระเบิด มันฮ้อน มันเอาคือฝนสิตกกันล่ะ
เขาบอกว่าพายุเข้ามื้ออื่น
ฝนอยากตกอะไรมันเลยเอาฮ้อนแบบนี่ ขนาดหาโมงกว่าเลยบางในยังแดดเปรี้ยงป้าง พี่น้องจ๋าได้มานี่ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เพราะว่านางสิรีรีบปิดร้านเดี๋ยวจะไปซื้อของแล้วมันสิค่ำสิมืดก่อนกลัวสิไปกลัวสิมากระทุ่มแล้ว
โกโก้
ขอบคุณทุกกำลังใจไปแล้วพี่น้องสบายด
สบาย
ี
สบายดี